เคยไหมครับอยากใช้ตะกั่วบัดกรีที่เชื่อมติดงานของเราได้ดีครับได้จุดบัดกรีที่มีคุณภาพสวยงามแต่หาเลือกซื้อตะกั่วเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่เจอตะกั่วที่ใช่สำหรับเราครับคลิปนี้ครับ SAHAROONGROJ จะมาพาทุกท่านได้รู้ว่าเราควรเลือกตะกั่วบัดกรีแบบไหนที่เราต้องการครับ
ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมานะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเราเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าดีๆและสิ่งที่น่าสนใจจากเรา SAHAROONGROJ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ
ถ้าให้พูดถึงเรื่องตะกั่วบัดกรีครับนับว่าเป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งเลยที่จะต้องมีอยู่ในงานด้านบัดกรีของเราใช่ไหมล่ะครับตะกั่วบัดกรีของเราครับก็ทำหน้าที่นะครับเป็นตัวเชื่อมประสานรอยบัดกรีต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นขา ไอ ซี ครับขาอุปกรณ์หรือจะเป็นสายไฟครับที่ตะกั่วนะครับเป็นตัวกลางที่จะทำให้การยึดประสานของเขาติดยึดได้แน่นครับแล้วเรานะครับจะมีวิธีการสังเกตนะครับในการเลือกใช้งานตะกั่วบัดกรีที่ดีได้อย่างไรครับข้อแรกครับตัวตะกั่วเองครับจะต้องมีอุณหภูมิจุดหลอมละลายที่ต่ำครับเพื่อสอดคล้องกับอุณหภูมิหัวแรงที่เราใช้งานข้อที่สองครับตัวตะกั่วครับจะต้องมีโลหะผสมนะครับที่มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าได้ดีครับและถ้าใช้ดีครับในตัวเนื้อตะกั่วเองครับจะต้องมีฟลักซ์สอดแทรกอยู่ในเนื้อตะกั่วเพื่อในการประสานบัดกรีที่ดีครับและเท่านั้นยังไม่พอครับตัวตะกั่วเองครับหลังจากที่เราบัดกรีเสร็จครับเนื้อตะกั่วนะครับจะต้องแข็งตัวได้อย่างรวดเร็วครับและแข็งแรงครับซึ่งคุณสมบัติที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้ครับตะกั่วที่อยู่ด้านหน้าผมมีครบทุกประการเลยและนี่ก็คือตะกั่ว Ultracore ครับผมเชื่อเลยครับว่าต้องมีใครหลายๆคนต้องเคยได้ยินชื่อกับตะกั่วนี้หรือต้องเคยเห็นกับตะกั่วหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับตะกั่วนี้ครับเรียกได้ว่าอยู่กับคู่คนไทยอย่างเราเนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆครับช่างนะครับรวมถึงใครหลายๆคนนะครับต่างให้คำจำกัดความกับตะกั่วนี้ว่าเป็นตะกั่วมาตรฐานระดับสากลเลยก็ว่าได้ครับจุดเด่นของเขาเองครับตะกั่ว Ultracore ครับภายในเนื้อตะกั่วจะมีฟลักซ์หรือน้ำยาประสานสอดแทรกไว้เพื่อในการบัดกรีของเราได้ง่ายและประสานได้ดีครับเท่านั้นไม่พอครับตัวฟลักซ์ของเขาเองที่อยู่ในเนื้อตะกั่วเป็นแบบ non corrosive ครับซึ่งหมายความว่าเป็นฟลักซ์ชนิดไม่กัดกร่อนรวมไปถึงนะครับยังไม่ทิ้งคราบฟลักซ์บนชิ้นงานของเราอีกด้วยครับซึ่งตะกั่วบัดกรีครับต่างมีให้เลือกใช้อยู่เยอะแยะมากมายในท้องตลาดตอนนี้ครับแต่ที่ใช้หลักๆนะครับจะอยู่แค่ประมาณสองประเภทครับมาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับกับตะกั่วบัดกรีแบบใช้สารตะกั่วครับโดยที่ Ultracore เองครับเขาให้อัตราส่วนนะครับมาอยู่ที่ หกสิบทับสี่สิบ ครับหมายความว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีบุกครับและ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตะกั่วครับภายในแกนกลางตะกั่วครับยังมีในเรื่องของน้ำยาฟลักซ์ครับหรือน้ำยาประสานครับที่ช่วยทำให้การบัดกรีของเรานั้นง่ายยิ่งขึ้นครับโดยที่ตะกั่วครับมีจุดหลอมละลายตะกั่วนะครับอุณหภูมิที่ต่ำครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียสครับและเขายังได้รองรับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง อีกด้วยครับเหมาะสมนะครับกับการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการบัดกรีวงจรไฟฟ้าครับหรือบัดกรีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถใช้ได้ครับ และข้อพึงควรระวังจากการใช้งานตะกั่วประเภทนี้ครับคือเรื่องของควันระเหยตะกั่วครับซึ่งเป็นผลเสียต่อร่างกายของเรา จึงควรจะต้องมีอุปกรณ์อย่างเครื่องดูดควันครับหรือการทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่มีอากาศถ่ายเทนั่นเองครับโดยที่ด้านหน้าของผมเองครับมีขนาดตะกั่วให้ได้เลือกใช้งานกันอย่างหลากหลายเลย เริ่มจากอันแรกครับเป็นหลอดตะกั่วที่มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลครับและถ้าขยับขึ้นมาก็จะเป็นขนาดแบบม้วนครับโดยมีให้เลือกหลากหลายครับตั้งแต่เล็กไปใหญ่ครับเริ่มตั้งแต่ สอง เมตรครับ สามจุดห้า เมตรขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบน้ำหนักปอนด์ครับก็จะเป็นตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า ปอนด์ครับครึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์และก็ห้าปอนด์ครับและขนาดเส้นตะกั่วครับก็มีให้เลือกอีกเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า มิลครับ ศูนย์จุดห้า มิล ศูนย์จุดหก มิล ศูนย์จุดแปด มิล หนึ่ง มิล และ หนึ่งจุดสอง มิลครับโดยขนาดมาตรฐานที่ช่างโดยส่วนใหญ่เลือกใช้กันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิลนั่นเองครับมาดูกับประเภทตัวต่อไปครับกับประเภท lead free ครับหรือตะกั่วแบบไร้สารตะกั่วครับตะกั่วประเภทนี้ครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าไร้สารตะกั่วครับเพราะฉะนั้นแล้วครับในอัตราส่วนเขาจึงไม่มีตะกั่วผสมอยู่แต่อย่างใดครับโดยที่ Ultracore เองครับเขาให้อัตราส่วนมาอยู่สองแบบครับกับ เก้าสิบเก้าทับหนึ่ง ครับหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ดีบุกครับและ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทองแดงครับและอีกสูตรหนึ่งครับเป็นแบบ เก้าสิบห้าทับห้า ครับคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดีบุกและ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พลวงครับซึ่งการใช้อัตราส่วนแบบนี้ครับก็ไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพการบัดกรีของเรานั้นแย่ลงครับและในตัวเนื้อฟลักซ์ของเขาเองครับก็ยังมีฟลักซ์สูตรชนิดพิเศษสำหรับ lead free ทั้งฟลักซ์ชนิดแบบ แอล เอฟ หกสิบหก แอล เอฟ หกสิบเจ็ด และ เอ หนึ่งสองห้า ให้ได้เลือกใช้งานครับและตัวตะกั่วเขาเองครับก็ยังได้รองรับมาตรฐานนะครับ อาร์ โอ เอช เอส ครับสัญลักษณ์รองรับมาตรฐานเพื่อสิ่งแวดล้อมทั้งตัวผู้ใช้งานเองและสิ่งแวดล้อมรอบข้างครับจึงทำให้การบัดกรีของคุณนั้นมั่นใจในเรื่องของสุขภาพของคุณได้อย่างแน่นอนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ยังมีในเรื่องของราคาที่สูงขึ้นครับและยังต้องใช้ในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนที่มากขึ้นครับใช้อุณหภูมินะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ องศาถึง สองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสเลย เหมาะสมนะครับกับการใช้งานจุดบัดกรีที่มีอุณหภูมิสูงครับเช่นนะครับการจุดบัดกรีกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆครับที่ต้องใช้ความร้อนสูงครับการจุดบัดกรีในด้านอุตสาหกรรมครับงานเครื่องประดับหรืองาน ดี ไอ วาย ครับก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับโดยที่ขนาดน้ำหนักครับมาเป็นมาตรฐานอยู่ที่ สองร้อย กรัมครับและมีขนาดตะกั่วที่ให้เลือกใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า มิลครับ ศูนย์จุดแปด มิล หนึ่ง มิล และก็ หนึ่งจุดสอง มิลครับและนี่เลยครับก็คือข้อแตกต่างของตะกั่วทั้งสองประเภทนี้ครับเชื่อได้เลยว่าวันนี้นะครับน่าจะตอบคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนที่กำลังตามหาเลือกซื้อตะกั่วบัดกรีที่ดีอยู่ใช่ไหมล่ะครับยังไงนะครับหากท่านใดนะครับสนใจอยากสั่งซื้อตะกั่วบัดกรี Ultracore กับเราครับทางเราบริษัท SAHAROONGROJ ก็มีจำหน่ายอยู่เช่นกันครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบครับและพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆได้ที่ SAHAROONGROJ ครับ